ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชาวบ้านนิยมเลี้ยงแพะเป็นอาชีพเสริม พอสายๆก็จะปล่อยแพะไปหากินในทุ่งหญ้าข้างๆหมู่บ้าน ทุ่งหญ้านั้นมีแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวไหลผ่าน ทำให้ทุ่งหญ้าถูกแบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนด้านทิศเหนือ และส่วนด้านทิศใต้ โดยมีสะพานแคบๆสำหรับข้ามแม่น้ำ สะพานนั้นแคบมากจนมีเพียงคนหรือสัตว์ตัวเดียวเท่านั้นที่จะสามารถข้ามได้ในแต่ละครั้ง เหล่าแพะทั้งหลายต่างก็หากินในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่อย่างสุขสำราญ มันสามารถเดินข้ามไปกินหญ้าทางด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้ได้โดยอิสระ แต่มีปัญหาคือจะต้องเดินข้ามสะพานไปครั้งละตัวเท่านั้น จนอยู่มาวันหนึ่ง แพะสีเทากับแพะสีดำตัดสินใจที่จะข้ามสะพานจากสองด้าน ตรงข้ามกัน แพะสีเทาเดินมาจากทิศใต้ ขณะที่แพะสีดำเดินมาจากด้านทิศเหนือ ทั้งสองตัวต่างก็เดินขึ้นบนสะพาน พวกเขาต่างก็รู้ดีว่าไม่มีพื้นที่พอให้ทั้งสองผ่านได้ พอไปถึงกลางสะพาน แพะสีเทาทำสีหน้าไม่พอใจ แล้วเอ่ยขึ้น
นี่ ไอ้หนูหลีกทางให้ลุงหน่อย ลุงจะข้ามไปหากินฝั่งโน้น
แพะสีดำก็ทำหน้าไม่พอใจแล้วตอบไปว่า
ไม่ได้ ให้ฉันข้ามไปก่อน ลุงแก่แล้วใช้เวลานาน กว่าจะข้ามสะพานได้คงตกถึงเย็นเลยกระมัง
แพะทั้งสองตัวต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน การโต้เถียงของพวกเขากลายเป็นการต่อสู้ ต่างคนต่างใช้หัวดันซึ่งกันและกัน จนแพะทั้งสองเกือบจะตกจากสะพาน ในขณะนั้นแพะสีขาวที่ยืนอยู่ริมแม่น้ำเมื่อเห็นความวุ่นวาย แพะสีขาวก็ตะโกนเสียงดังเพื่อให้ทั้งสองหยุดการต่อสู้
หยุดต่อสู้กันเดี๋ยวนี้นะ ถ้าพวกท่านยังต่อสู้กันอยู่ จะตกลงไปในแม่น้ำและจมน้ำตายทั้งคู่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้พวกท่านตัวหนึ่งนอนลงไป แล้วให้อีกตัวเดินข้าม สุดท้ายท่านทั้งสองก็จะสามารถเดินข้ามสะพานไปได้โดยง่าย
แต่แพะทั้งสองต่างก็เกี่ยงกันบอกว่า แกนอนลงไปก่อนสิ แกนอนลงไปก่อนสิ แต่สุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแพะทั้งสองตัวต่างก็เบียดกันเพื่อจะพยายามข้ามสะพานให้ได้ ในที่สุดแพะทั้งสองตัวก็ร่วงลงจากสะพานและจมน้ำหายไป แพะขาวที่ยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมองเห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจ แล้วก็รำพึงออกมาว่า
ถ้าพวกท่านยอมเชื่อเรา คงได้ข้ามสะพานไปกินหญ้าอีกฝั่งได้แล้ว และหากรู้จักลดทิฐิลงบ้างคงไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทะเลาะวิวาทกันเป็นเหตุแห่งภัย การไม่วิวาทกันเป็นความเกษมสำราญ ดังพุทธสุภาษิต วิวาทังพยโตทิสวา อวิวาทันจะเขมโต สามัคคาสกิลาโหทะ เอสาพุทธานุสาสนี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ